สวัสดีครับ ผม TinoThamTech นะครับ หลังจากที่เกริ่นขายของกันมาหลายคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเขียน Ruby on Rails ครับผม ผมจะพาทำแอป Note Taking ด้วย Ruby on Rails ที่เราสามารถจดและค้นหาโน้ตในอดีตได้นะครับ และในระยะยาวเราจะใช้โน้ตพวกนี้เป็น Memory ให้ A I ในการทำ RAG นะครับ เพื่อที่ให้เราสามารถ explore ไอเดียเก่าๆ ได้โดยไม่ต้องไปนั่ง search หาแล้วก็อ่านเองใหม่ทุกอันเนาะ โดย core หลักของซีรีส์นี้เนี่ยเราจะสอน Rails เป็นหลักนะครับ โดยพวก A I เนี่ยเป็น extra ที่ผมแถมให้เนาะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TinoThamTech ไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ Software Engineering แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ในอนาคตเนาะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยครับผม อย่างแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือเราต้องมี Ruby ในเครื่องก่อนเนาะ ซึ่งผมทำคลิป install Ruby ไว้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Ruby ในเครื่องเนี่ยสามารถไปดูคลิปนั้น แล้วก็ install Ruby เวอร์ชันล่าสุดได้เลยเนาะสำหรับตอนนี้ครับ Ruby เวอร์ชันล่าสุดอยู่ที่ สามจุดสี่จุดสี่ หลังจากที่เรามี Ruby แล้วเนี่ย Ruby ใช้ Package Manager นะครับที่ชื่อว่า Gem ครับ ก็คือเราจะสามารถ install Rails โดยคำสั่ง gem install rails นะครับ หลังจากที่เรามี Rails ในเครื่องแล้วเนี่ยเราสามารถเช็คได้เนาะว่า Rails ที่เรามีเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสำหรับเครื่องผมเนี่ยเป็นเวอร์ชันแปดจุดศูนย์จุดสาม ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ในการ start project ที่เป็น Rails ในทุกๆ อันเลยเนี่ย เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Rails new ครับ ซึ่งคำสั่งเนี้ยผมก็เคยมีshowcase ไว้แล้วในคลิปที่ผมสอนเอา Rails ขึ้น Production ภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยคือมันเป็นคำสั่งที่ใช้สร้างแอปพลิเคชัน Rails แอปพลิเคชันใหม่เนาะ ซึ่งเราสามารถเลือก config ได้ว่าจะเอาฟีเจอร์ไหนไม่เอาฟีเจอร์ไหนนะครับ เลือก Database ได้ เลือกว่าจะเอาฟีเจอร์ front end เนี่ยจะใช้ JavaScript ตัวไหนเนาะ ซึ่ง default มันก็จะเป็น import map ที่ไม่ต้องใช้พวก bundler นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ลง detail เนาะว่าเราจะปรับแต่ง Rails ยังไงนะครับ เราจะใช้ default ของมันเลย วิธีการสร้าง project ใหม่นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง Rails new ตามด้วยชื่อ project ของเราครับ ผมจะขอเรียกว่า A I Note แล้วกัน หลังจากที่เรารันคำสั่งนี้นะครับ ก็รอนิดหนึ่งเนาะ ตัว Rails เนี่ยมันก็จะสร้างไฟล์ต่างๆ ที่ต้องใช้ใน project นะครับ แล้วก็ install dependency ต่างๆ ที่เราต้องใช้ในการทำ project หลังจากที่ Rails มันสร้างทุกอย่างให้แล้วนะครับ เราก็ใช้ editor ของเรา ตัวไหนก็ได้ที่เราใช้เนาะเปิดโฟลเดอร์นั้นขึ้นมาได้เลยครับสำหรับผมเนี่ยผมใช้ Sep ก็จะได้เป็น project ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ Ruby on Rails เนาะผมจะ go through folder แบบไวๆให้นะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่า structure คร่าวๆเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ไปอธิบายรายละเอียดในทุกๆ จุดเนาะ .github เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ของ GitHub นะครับ Rails อะมัน initialize มาพร้อมกับ C I C D ให้เลยเนาะ แปลว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ GitHub เป็น repository ที่ใช้การ manage code เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ก็คือ push ขึ้นไป C I ก็จะรันนะครับ .camel เป็นฟีเจอร์ในการ deployment ของ Rails นะครับ โดยใช้ deployment tool ชื่อ Camel เนาะ สามารถทำให้เรา deploy ขึ้น V M ได้โดยไม่ต้อง config อะไรมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีในคอร์สนี้ด้วยว่ามันคืออะไรและมัน config ยังไงนะครับ แล้วก็ directory หลักที่เราจะ work กันเนี่ยก็คือ directory app ครับ ซึ่งเป็น code Ruby ที่จะใช้ในการทำฟังก์ชันทำฟีเจอร์ขึ้นมาเนาะ ก็จะมีหลายอย่างเลย โดยที่ Rails มันเป็น M V C ก็จะเห็นว่ามี controller มีโมเดล มี view แล้วก็มีเรื่องอื่นๆนะครับ โฟลเดอร์ถัดไป binary เป็นการเก็บ binary ต่างๆ ที่ใช้ run project เนาะ ซึ่งมันก็จะมีหลายตัวที่เราต้องใช้นะครับ อย่างเช่น Rubocop ตัวนี้เป็น lifter ของ Ruby เนาะ ซึ่งเราสามารถเรียกมันรันได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาว่า install ยังไงนะครับ เพราะว่า Rails มันจะเอา binary หลักๆ ที่ใช้บ่อยๆอะสร้างเก็บไว้ให้ตรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็ configuration ต่างๆ นะครับ เวลาเราจะต้องการแก้ config นั่นนี่ของตัวแอปพลิเคชันเราเนาะ ก็มาที่โฟลเดอร์นี้ได้เลย รวมถึง config ใน environment ต่างๆ ด้วยนะ ว่าตอน dev ตอน test ตอน production เนี่ย เราจะ config อะไรแตกต่างกันยังไงนะครับ โฟลเดอร์ถัดไปนะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่เรียกว่า D B ครับ ก็คือตรงตามตัวเนาะว่า configuration ของ database นะครับ รวมถึงมีการให้ seed file มาด้วยสำหรับเวลาเราอยาก dev แล้วอยากจะให้มีข้อมูลใน database เหมือนๆกันเนี่ย ก็สามารถทำ seed file เก็บไว้เพื่อให้คนในทีมมี database แบบหน้าตาคล้ายๆกันตอน dev ได้นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์อื่นๆนะครับที่ผมอาจจะยังไม่พูดถึงนะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกที แต่ว่าโฟลเดอร์หลักที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือโฟลเดอร์ app ครับผม แล้วก็ไฟล์หลักที่อยากจะให้สนใจนะตอนนี้นะครับ ก็คือ Gemfile Gemfile ก็คือ package JSON ของ Ruby ครับ เป็นการประกาศว่าเราจะต้องมี dependency อะไรในโปรเจกต์นี้บ้างเนาะ ซึ่งเวลาเราสร้าง Rails project ใหม่มา มันก็จะมี dependency ต่างๆ ใส่ไว้ให้แล้วครับ ที่เป็น default ก็สามารถดูได้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ gemfile.lock ก็คือ package json.lock เอาไว้ล็อกเวอร์ชันว่าเราใช้ library เวอร์ชันอะไรนะครับสำหรับการ initialize project เนี่ยก็จะจบกันอยู่ที่แค่นี้นะครับ หลังจากที่ init project แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนนั้นทำนะครับ ก็คืออย่าลืม config git user git email ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ commit ทุกอย่างเก็บไว้ เพราะว่าการ init project ครั้งแรกมันมีไฟล์มาเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย เราจะสามารถย้อนกลับมาได้เนาะสำหรับ part นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ว่าการ set up project เนี่ยก็จะได้โปรเจกต์ในรูปแบบนี้ออกมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารันคำสั่ง start project นะครับ ที่ชื่อว่า bin slash dev เนี่ย เราก็จะได้เป็น default Rails page นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า setup ของเราเนี่ยมัน work ถูกต้องแล้วเนาะ ถ้าผมกลับมาที่ localhost สามพัน นะครับ แล้วก็กดเปิดเนี่ย ก็จะเจอว่า ผม run Rails เวอร์ชันที่ถูกต้อง แล้วก็ run Ruby เวอร์ชันที่ถูกต้องนะครับ แปลว่า installation ของคุณเนี่ยใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกในการสอน install แล้วก็ start ตัวเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ช่อง TinoThamTech ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปที่ผมจะมาสอน Rails เนาะใครมีคำถามสามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าไม่ต้องเกี่ยวกับ Rails ก็ได้เนาะเอาแบบเทคโนโลยี Machine Learning ถามผมแบบ geek ๆได้เลยครับ เพราะว่าผมชอบมากแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะมาหาคำตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย